นี่คือจุดพลิกผันที่หลายคนรอคอย นักวิเคราะห์ทำนายว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดกำลังจะมีการปรับลดดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในปีนี้ ซึ่งถือเป็นข่าวใหญ่ท่ามกลางแรงกดดันทางการเมืองที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะจากอดีตประธานาธิบดีทรัมป์แต่นี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามไปว่าเหตุการณ์นี้อาจนำไปสู่ความแตกแยกภายในองค์กรเฟดเอง นางไดแอนสวองหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ KPMG และนายเกรกอรีดาโกนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสจาก EY ได้เปิดเผยว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เชื่อมั่นว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินของเฟดจะตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งแรกเพื่อช่วยรองรับสถานการณ์เศรษฐกิจที่เปราะบางขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามพวกเขายังชี้ให้เห็นว่าความตึงเครียดทางการเมืองกำลังสร้างความกดดันอย่างมหาศาลต่อเฟดซึ่งอาจเสี่ยงที่จะเกิดความขัดแย้งภายในองค์กรได้ในอนาคต สัญญาณที่ชัดเจนเกิดขึ้นหลังจากที่วุฒิสภาสหรัฐลงมติเห็นชอบให้นายสตีเฟนมิแรนซึ่งเป็นประธานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจของทำเนียบขาวเข้าดำรงตำแหน่งคณะกรรมการเฟดในวันที่ สิบสี่ กันยายน โดยเสียงส่วนใหญ่ สี่สิบแปด ต่อ สี่สิบเจ็ด ซึ่งมีวุฒิสมาชิกอีก ห้า คนงดออกเสียงอย่างไรก็ตามการตัดสินใจนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากพรรคเดโมแครตที่มองว่ารัฐบาลทรัมป์กำลังแทรกแซงอำนาจของเฟดซึ่งโดยท้องถิ่นแล้วต้องเป็นหน่วยงานอิสระเสมอ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าหลังจบการประชุมนโยบายการเงินวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ ซึ่งเป็นวันที่สองของการประชุมเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับปัจจุบันที่ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เหลือในช่วง สี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ตลาดแรงงานที่เริ่มอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด แต่สิ่งที่ยังต้องจับตาคือระยะเวลาและขนาดของการปรับลดดอกเบี้ยในอนาคต ซึ่งยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ในทิศทางหลักเฟดยังคงมีแนวโน้มที่จะรักษาดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับสูงเพื่อควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ที่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พร้อมที่จะลดดอกเบี้ยหากจำเป็นต้องช่วยประคับประคองตลาดแรงงานที่ค่อยๆอ่อนแอตัวลงตัวอย่างเช่นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีการจ้างงานใหม่เพียง สองหมื่นสองพัน ตำแหน่งเท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งอย่างมากในขณะที่เงินเฟ้อเดือนเดียวกันอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ คำถามที่น่าสนใจคือการปรับลดดอกเบี้ยครั้งนี้จะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและรักษาเสถียรภาพตลาดแรงงานได้หรือไม่ และทุกคนคิดว่าการแทรกแซงทางการเมืองในระดับนี้จะทำให้องค์กรอิสระอย่างเฟดสูญเสียความน่าเชื่อถือหรือเปล่า มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในช่องแสดงความคิดเห็นนี้ เพราะเรื่องนี้ไร้ข้อสรุปที่ชัดเจนแน่นอนเลยทีเดียว